หยวนซื่อไข่นะครับนี่ ดูชัดๆกันนะครับรุ่นนี้นี่รับซื้ออยู่เริ่มต้นที่ สามพันถึง ห้าพัน บาทสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี จากจังหวัดกรุงเทพนะครับส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ อ่า เอฟ ซี จาก กรุงเทพนะครับส่งของมาก่อน หนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ของที่เขาส่งมาเนี่ยจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ท่านนี้เนี่ยจะส่ง เหรียญ สามเหรียญด้วยกันนะครับ เหรียญหยดซื้อไข่ สองเหรียญแล้วก็ เหรียญ ห้าสิบบาทพศลสมัย รัชกาลที่เก้า หนึ่งเหรียญนะครับเราดูพร้อมๆกันนะครับ เหรียญแรกนี่ก็จะเป็น เหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับนี่ ดูชัดๆกันนะครับรุ่นนี้นี่รับซื้ออยู่เริ่มต้นที่ สามพันถึง ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญที่สองนะครับเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญละ สามพันถึง ห้าพัน นะครับ แล้วก็เหรียญที่สามนี่จะเป็นเหรียญห้าสิบบาท อของรเก้าครับ ชื่อว่าพศลนี่เป็นคำย่อนะฮะ รุ่นนี้จะมีราคาก็เพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงแค่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเองนะครับขออย่างเดียวนะครับพวกนี้เนี่ย เหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ถ้าเจอ เหลืองเหลือง อันดำดำแบบนี้ก็ปล่อยไว้สภาพแบบนี้เลยครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับถ้าเราเอาแปรงไปขัดเอาแปรงไปล้างเนี่ยราคาจะ ตกทันทีเลยนะครับเพราะว่าผิวมันเสียก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบรับรองสินค้าจากสมาคมอะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะเขาตีราคาพวกนี้หลักหมื่นหลักแสนนะครับร้านผมเนี่ยตีราคาตามหลักสากลนะครับก็คือ ราคา สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับสำหรับเหรียญหยวนซื่อไข่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า บางเพจเนี่ยเขาหลอกให้เราโอน ค่าใบรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ edward นะครับ edward เนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้า carlolus อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่น carlolus สาม carlolus สี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ